ขายไม่ดีเลย ลูกค้ามา สอบถามได้นะครับ
เกิดวันจันทร์บูชาอะไรดีครับ
ร้านแผ่นเสียงหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ ผิดร้านแล้วครับ <sighs> ทำไงดีมีแต่คนทักผิด ร้านเราไม่เด่นเหรอ
โจหน้าร้านอะมันจัดให้มี character ได้นะ
ทำอะไรได้บ้างอะ
โอ้ยเยอะเลย มา เริ่มจากแต่งเมนูร้านให้โดดเด่น จัดหมวดสินค้าให้ลูกค้ากดซื้อง่าย มาสร้างแบรนด์ให้ร้านมี character สุดปังจำง่ายขายคล่อง ที่ LINE SHOPPING
ขอบคุณครับคุณลูกค้า
พี่ตัวนี้เท่าไหร่
1,200ครับ
นี่ผ้าอะไร
ผ้าล่มครับ
รอบอกเท่าไหร่
รอบอก
ใบนี้เท่าไหร่
แว่นนี้เท่าไหร่คะ
200ครับ
ของจริงเหมือนในรูปหรือเปล่า
ยังไม่ได้แลก tracking
เดี๋ยว
แล้วของจะถึงวันไหน
ส่งสลิปไปแล้วนะ
เจ๊เข้าใจ ขายของออนไลน์มันวุ่นวาย ใช้ LINE SHOPPING สิ มีตัวช่วยจัดการออเดอร์ให้ สรุปยอดง่าย อัปเดตทุก status ผ่านแชท LINE เคลียร์จบตอบหมดทุกปัญหา ด้วยตัวช่วยจัดการออเดอร์ของ LINE SHOPPING
รอ17 17แล้วกัน
ถ้าซื้อเราได้เลย 500 LINE Point
มา พร้อมจบ
เจ๊ร้านยังไม่คืนทุนเลย จะจัดโปรได้ไง
นี่ LINE Point จาก LINE SHOPPING จัดโปรได้ตลอดไม่ต้องรอเทศกาล ฟรี LINE Point จาก LINE SHOPPING โปรถึงใจ ปิดการขายได้ไวกว่า
แล้วถ้าอยากทำ marketing ปังๆ โปรโมทให้ตรง target มีแบบง่ายๆไหมเจ๊
LINE SHOPPING ติดแชทแท็กสร้างฐานลูกค้าได้นะ
แล้วมันดียังไงอะ
รู้ใจลูกค้าก็ขายของง่าย เพราะยิง ad ได้แม่น เพิ่มโอกาสซื้อซ้ำได้อีก
ตัวนี้L36มาแล้วใช่ไหม
มาแล้วค่ะ
เอา
ว่าแต่เจ๊เป็นใครเนี่ย ช่วยผมมาทั้งเรื่องเลย
ฉันเจ๊กำไรจาก LINE SHOPPING โซเชียลคอมเมิร์ซที่มาพร้อมตัวช่วยมากมาย เพื่อพ่อค้าแม่ค้าไทย เข้าใจคนขายได้ใจคนซื้อต้อง LINE SHOPPING